แคนอติรุจกิติพัฒนะผู้ประกาศข่าวของช่องวัน พร้อมด้วยตูมตามยุทธนาเบื้องกลาง และวิววรรณรสสนธิชัย ผู้พระนางจากละครเงาใจทางช่องวัน ลงไปเยี่ยมพบปะแฟนๆช่องวันอย่างใกล้ชิด ถึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา กับกิจกรรมช่องวันสัญจร โดยมีแฟนๆให้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีและอบอุ่น ทันทีที่ถึงหาดใหญ่ก็มีแฟนๆมาคอยรอรับถึงสนามบิน จุดแรกที่ตัวแทนของช่องวันลงไปเยี่ยมเยียนและพูดคุยก็คือเคเบิล 93 เคเบิลท้องถิ่นของอำเภอหาดใหญ่ โดยชาวหาดใหญ่สามารถรับช่องวันผ่านเคเบิล 93 ได้ที่ช่อง 24 จากนั้นไปต่อกันที่คลื่นวิทยุ U Center เพื่อพูดคุยและแนะนำแฟนๆให้ได้รู้จักกับรายการดีๆ และละครน่าดูของช่องวัน จุดสุดท้ายที่ถือเป็นไฮไลท์ก็คือการขึ้นรถกระบะแห่ไปตามถนนรอบเมืองหาดใหญ่ มุ่งหน้าไปตลาดกรีนเวย์ปิดท้ายกิจกรรมช่องวันสัญจรด้วยการพบปะพ่อค้าแม่ค้าและบรรดาแฟนๆอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งทำกิจกรรมร่วมกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและเป็นกันเอง
ติดตามมากค่ะทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยค่ะทุกคืนด้วย
ดูอะไรบ้างคะ ดูทุกเรื่องเลยค่ะ ตั้งแต่สงครามนางงาม ติดมากเคหะดาวตอนนี้กำลังมันเลยค่ะ
เคหะดาว แล้วก็เดอะสตาร์ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะติดตาม
เงาใจนี่ยิ่ง
เงาใจก็ติดตาม
ต้องดูถ้าไม่ทันก็ต้องดูย้อนหลังเลยค่ะ
คือสงครามนางงามตอนนี้ดูจนจบเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเมื่อกี้น้องเขาบอกเงาใจใช่ไหมเดี๋ยวติดตามค่ะพอมาดูน้องวิวเขาน่ารัก
มันมีหลากหลายอะค่ะไม่ต้องเปลี่ยนช่องมันมีเพลงมีข่าวแล้วก็มีละครหลากหลายดูทุกวัน
ทั้งนี้ก็มีแฟนคลับหลายคนเดินทางมาจากจังหวัดพัทลุงและปัตตานีเพื่อที่จะมารอพบนักแสดงในดวงใจ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็ยิ้มแย้มทักทายกัน บางก็ขอถ่ายรูปและยินดีให้นักแสดงทั้ง3ติดสติ๊กเกอร์ช่องวันที่หน้าร้านของตัวเองทำเอาทั้ง3ยิ้มหน้าบานเลยนะครับที่แฟนๆให้ได้รับการต้อนรับมากมายขนาดนี้